ลวกก๋วยเตี๋ยวครับ นะครับ หิวก็ลวกกินครับนี่ครับ เส้นอย่างแม่บ้านเฮานี่ครับอืมเส้นหมี่ครับ นี่ครับใส่น้ำลวกโอ้ยหม้อเดือดอกๆพี่น้องพุ่นนะอื้อหือหอมที่ๆครับเปิดขึ้นมา นี่ครับใส่บะหมี่เลยครับมื้อนี้บึ๊บนี่ บะหมี่ไข่ครับ ผักลงไปครับง่ายๆครับอ้ายแอ๋มเอ็ดก๋วยเตี๋ยว เพื่อจะได้กินดีครับว่างจากลูกค้าพวกนี้เขายังได้กิน <laughs> แม่บ้านเราจับผสมเลยครับมื้อนี้ <laughs> ใส่ซองเท่าเบิ่งดู ส่วนมากบ่ค่อยได้กินครับ ลวกเสร็จแล้วแล้วก็ไอ้ ลูกค้าเข้าครับ จนอืดแต่ละมื้อ มื้อนี้ใครแน่ครับ บ่มีลูกค้าครับ คือสิได้กินอยู่ดอกพัดกันครับ <laughs> ผู้หนึ่งกิน ผู้หนึ่งลุก ผู้หนึ่งลุก ผู้หนึ่งกิน ครับ บรรยากาศครับ ลูกค้ากำลังมาครับ ต้องฟาวลวกแล้ว เอาเร่งเร่งเร่งเท่า ไอ้แอมกินน้ำตกครับวันนี้เอ้ย นี่ครับ อื้อน้ำตกยั่วๆครับ ร้อนร้อนๆหอมครับ น้ำซุปไอแอมนี่บ่ต้องห่วงครับ กลมกล่อมครับ แถมหัวไชเท้าอีกสองครับ มามาปรุงน้ำไอแอมครับ ปรุงเอาสูตรของพี่ไหม
อืมอืม เอาลูกชิ้นหมู
ไอแอมปรุงนี่บ่คือหมู่เลยครับ เพราะว่าน้ำซุปไอแอมเข้มข้นแล้วไอแอมสิใส่ พริกเผากับน้ำตาลครับ น้ำตาลกับบ่ใส่หลายครับ ฮึบลงไป อันนี้พริกเผาครับ ครับเฮ็ดคนเดียวพี่น้อง เดี๋ยวเปิดก่อน อึ๊บ อึ๊บ นี่ นี่นะครับ การถ่ายคลิปถ้าคนเดียวที่ยากแน่ครับพี่น้อง <laughs> จำเป็นแล้วครับ นี่ครับพริกไอแอมครับ อุ้ยครับไอแอมคั่วมือต่อมือได้เนี่ยครับ อืม สำนีก็หูรูปแล้วครับความเผ็ด <laughs> ผู้ใดมักเผ็ดและใส่หลายๆแล้วครับ แต่ว่าพริกไอแอมนี่รับประกันครับ <laughs> กินนี่หูแดงเลยครับ ความเผ็ดครับ นี่ครับ สะอาดสะอ้านครับผม เรียบร้อยครับ ตะเกียบเท่าตะเกียบ นี่ครับ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยครับ อุ้ยสีสันครับนี่ คนที่คนที่คนยั่วๆ กินน้ำกันครับสองคน ฟ้าวกินครับ
ว่าลูกค้าถึงมา
เออลูกค้ามาก็ไม่ได้กินนะนี่อุ้ยหอมยั่วๆครับ อืมเอาเส้นอันนั้นเส้นบะหมี่ครับผสมกับหมี่เหลืองครับ หมี่เหลืองไอ้หมี่ไข่ดีครับ <laughs> ของดีมีคุณภาพครับ อร่อยแน่นอนครับ